สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม อี พี นี้เราจะมาดู Blokees Spider-Man นี่เลยครับ กล่องสุ่มนะ เซตล่าสุดครับ Galaxy Version ศูนย์ห้า นะครับ จาก Blokees Marvel นะครับนะมันมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือกล่องที่ ห้า แล้วนะครับ เป็น Spider-Man ยกแก๊งกันมาเลยนะ ยก box เนี่ยจะมี เก้า กล่องเล็กอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็มีตัว Secret เนี่ยเป็น Spider-Man หนึ่ง ตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ และก็ถ้าใครสนใจสินค้าของ Blokees นะครับผมนะสามารถไปดูได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Blokees Official นะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ทาง Blokees Official ได้เลย นี่เลยครับหน้าตาของกล่องเล็กด้านในครับ Galaxy Version ศูนย์ห้า Marvel Hero ครับนะเป็นรูป Spider-Man มี Venom นะวิธีการประกอบอยู่ข้างหลังนี้ แล้วก็ character ที่จะให้มานะครับในเซตนี้แล้วก็ตัว Secret นะเป็น Spider-Man อีกหนึ่งเวอร์ชันอ่ะมาแกะต่อกัน ด้านในกล่องก็จะเป็นถุงทึบสไตล์ Blokees แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดมาให้นะเผื่อใครนะแกะลุ้นแค่การ์ดนี่เลยกล่องแรกได้ Scorpion มานะครับ ข้างหลังเป็นโลโก้ Blokees นี่เลย Marvel Spider-Man แล้วก็มีคู่มือวิธีการประกอบของแต่ละตัวมาให้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะ เออ ชิ้นส่วนก็ให้มาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ไม่ได้มีแผงมาไม่ต้องแกะนะครับสำหรับรุ่น Galaxy นะอ่ะแล้วก็ประกอบตามคู่มือไม่ยากไม่ยากน้องๆ เด็กเล็ก ๆ ประกอบเล่นได้หมดนะครับ นี่เลย แกะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก step complete ได้เวลารวมร่างครับผมนี่เลยเริ่มจากสะโพกนะครับ เราก็จะมาต่อเข้ากับตัว abs นี่เลยหน้าท้อง แล้วเราก็จะมีการต่ออกมาแล้ว เราก็จะเอามาลงตรงนี้โป๊ะนี่เราก็ได้ช่วงลำตัวมาแล้ว เท่มากหัว Scorpion ตัวนี้ปุ๊บ นี่มีตาเช่ <laughs> แล้วก็แขนครับสองข้างซ้ายขวา ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ขาอ่าจึ๊บอืมมาแล้วนะครับ นี่ครบตัวแล้วชึบแล้วก็ Scorpion ต้องมีโต๊ะนี่ <laughs> หางอย่างยาวนะ ดัดเล่นได้ เรียบร้อยครับผมนี่เลย Scorpion นี่หางยาวสะใจมากนะครับ แล้วเราก็สามารถจัด pose ทงโพสท่านั้นเล่นสู้กับสไปเดอร์แมนได้เลยเย้กล่องที่สองมาฟึบลุ้นการ์ดละกันชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวการ์ดยังไม่ออกเนี่ยเห็นแล้ว Miles Morales แน่เลยชูใช่แล้วเอ๊ะ Miles Morales เสร็จแล้วครับผมกับ Miles Morales นี่เลย สีดำแดงคลาสสิกนะครับ ชอบตรงตัวอกเนี่ยลาย texture ที่เป็นแบบว่าชุด Spider Web อะเขาแบบว่า ทำลายลงมาด้วยเออตรงหน้ากงหน้ากากหมวกอะไรพวกนี้คือแจ๋วเลยนี่ให้ดูใกล้ๆอ่านะไม่ใช่เป็นเรียบๆนะ detail สวยเลยนะครับแล้วก็มีมือมาเปลี่ยนให้สองคู่กันนะกำกับแบร์นี่ก็ใส่สลับกันแบบว่าอารมณ์ตามหน้ากล่องแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้อีกหนึ่งชิ้น นี่มาทำให้เป็นพลังของมาวเสียบเข้าไปตรงข้อมือแบบนี้ จ้านี่เลย pose แบบหน้ากล่องเอ๊ะกำลังจะกระโดดต่อย ปุ๊ช กล่องที่สามครับมาได้ตัวอะไรฟูฟ ซูฟเห็นแล้วแวบๆรู้สึกว่าจะเป็น Spider Gwen การ์ดหลุดมานี่แล้วเขาใช้ชื่อว่า Ghost Spider Ghost Spider มาแล้วน่ารักเรียบๆนะครับนี่รายละเอียดครบชอบตรง hood อันเนี้ยมันเป็นชิ้นแล้วก็หน้าเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็เป็นตาอีก layer หนึ่งใสๆมีมือให้เปลี่ยนสองคู่เหมือนกันมือกำกับมือปล่อยเว็บนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นเว็บมาให้ด้วยนะต้องถอดมือก่อนใช่ไหมแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ จบเรียบร้อยเราก็จะยิงเว็บได้แล้วนี่เลยน้องเกวนซูฟสไปเดอร์เกวน กล่องที่สี่มา ฟึบ ได้อะไร ตึ๊ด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 มาแล้ว Symbiote Spider-Man นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับผมกับ Symbiote Spider-Man นะสีดำเรียบๆนะแต่ตามขา แขนก็ทำลายมานะตรงนี้ก็จะมีลายนะครับ Spider Web อยู่นะครับแล้วก็หน้ากงหน้ากากก็เป็น texture นะคล้ายๆ Miles Morales เมื่อกี้เลยแต่มันยังขาดอะไรอยู่นี่เลยครับ Part Effect อีกหนึ่งชิ้นนะอารมณ์นี่เลย Symbiote Venom เราต้องถอดมือออก แล้วก็เอาชิ้นนี้ใส่เข้าไปแทนเหรอ แล้วเสียบยังไงอะ โอ้เอาคันนี้ออกด้วยเหรอ นี่ ออกสองชิ้นเลย แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไปแทนนี่คราวนี้ก็เป็น Symbiote แล้วโอ้เท่อย่างนี้อ่า โพส กล่องที่ห้าครับมา อุ๊ยรู้เลยรู้ไหมเนี่ย Mysterio ไง <laughs> พระคุม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหนดูการ์ดเซ ฟุบใช่แล้วครับ Mysterio เสร็จเรียบร้อยครับกับ Mysterio ครับตอนแรกแอบเฉยๆกับตัวนี้ครับพอต่อแล้วตัวนี้ว้าวเลย คือใครจุ่มเล่นเฉยๆได้ตัวนี้คือโคตรคุ้ม part ให้เยอะสะใจมากนะพระคลุมใหญ่ๆหนึ่งชิ้นตรงคอเนี่ยจะมี ชิ้นสีม่วงตรงนี้ประกบมีสีทองตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นสองชิ้นประกบที่เป็นหัวไม่มีหน้าข้างในนะครับแล้วก็จะมีอกตรงนี้อีกหนึ่งชิ้น นะแล้วก็จะมีข้อมือตรงนี้ อีกหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีสนับแข้งตรงนี้อีกนะที่แบบเพิ่มขึ้นมาพิเศษ สวยเลยเนาะแล้วก็สีเขียวตัดทองเล่นลายมาแบบว่า เออ ว้าวเฉยเลย Mysterio แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ให้มาใส่ข้อมือเล่นตรงนี้ได้อีก นี่เลยครับใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อย สวยงาม เท่เลย Mysterio เย้ กล่องที่ หก กันต่อครับผม ได้อะไรตัวนี้ ปุ๊บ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  นี่คืออีกหนึ่งตัวที่อยากได้เลยกับ Spider Ham Spider Ham มาแล้วครับผมนะ ทรง ดูแปลกๆสัดส่วน เหมือนมันสูงไปอ่ะเออมันน่าจะเตี้ยกว่านี้แต่ด้วยที่เขาย่อลงมาแล้วตัวเล็กกว่านี้มันอาจจะแปลกๆหัวโตๆเออนะแต่ก็น่ารักดีนี่มีจมูกยื่นออกมาด้วยตาโตเบิ่มเลยนะครับ เทคจง texture อะไรลายลงมาเล่นที่หัวที่ชุดก็เท่ดีนะแล้วก็จะมีค้อนมาให้ถือหนึ่งอันนี่เลยโป๊ะเข้าให้นี่แล้วก็จะมี เว็บนะครับนี่ยิงเว็บหนึ่งหนึ่งอันโป๊ะนี่ยิงเว็บแล้วฟึบฟึบฟึบแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือเป็นฮอทดอกมาให้ ถือได้อืมแทนค้อนนะครับนี่เลย Spider Ham กล่องที่เจ็ดกันต่อครับผมอ่า ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยมีสองถุง Venom แน่เลย นะตัวใหญ่สุด part เยอะสุด น่าจะใช่ ปุ๊บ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 ตึงตึงไม่ใช่ก็ part เยอะครับเลยมีสองถุง Doctor Octopus นี่เลยครับ part เยอะจริงหนึ่งถุงเป็นหนวดของ Doc Ock แล้วก็ body อีกหนึ่งถุงนี่เลยสองกองสองถุงคุ้มๆอืม Doctor Octopus มาแล้วนี่หน้ายังหล่อเลยใส่แว่นทรงผมนะมีหนวดมีเครานะครับแล้วก็ต้องมีพุงด้วยนิดนึงนะชิ้นส่วน part ให้เต็มอย่างที่เห็นเลยแล้วสวยด้วยสีเนี่ยสีเขียวกับสีทองแบบ metallic เงาๆนะมีเข็มขัดนี่รอบเลยแล้วก็นี่ที่จะต้องต่อหนวดของ Doc Ock นะครับ นะเท่เลยอืมนะแล้วดูหนวดนี่คือหนึ่งชิ้นนะเขาต่อเจ็ดอัน โป๊ะ แล้วก็ตรงหนวดอีกฟึบมา นี่หนึ่งอันแล้ว สอง สาม สี่ นะแล้วก็ดัดมันฟึบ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 นี่เต็มเต็มนี่เลยหนวดทั้งสี่เย้อลังการเต็มกล่องอืม กล่องที่แปดครับผมตอนนี้ขาดอยู่สองตัวก็คือ Peter Parker Spider-Man แล้วก็ Venom นี่เลยนะ เอ๊บถุงใหญ่ๆมีสองถุง Venom แน่นอนไม่พลาด ซึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงล่ะ Venom I am Venom มาแล้วตัวเบิ่มเลย หล่อเท่เลยครับตัวนี้นะบึกมาเลยแขนใหญ่สะใจมือใหญ่นะลำตัวบึกมาเลยเสริม part แบบว่านะให้ตัวใหญ่อะเออแต่จะต้องเทียบกันตอนหลัง เหมือนมันจะตัวไม่สเกลมันอาจจะแบบเทียบกันแล้วเวนอมมันต้องใหญ่กว่านี้บอกไม่แน่ใจลิ้นยาวสะใจดี อืมนะก็จุดขยงจุดขยับเหมือนเพื่อนๆแหละครับ มีไหล่มีศอกนะ มีคงมีเข่าก็จะมีเอฟเฟกต์นี่เลย พลังของเวนอมสามารถเอามาใส่ที่แขนได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อ่ะ เท่กล่องสุดท้ายแล้วครับ กล่องที่ เก้า แล้วก็โคตรเก่งเลยนะ แกะมา แปด กล่องเหลือ Spider-Man Peter Parker ตัวเดียว มาลุ้นกันว่าจะได้ Secret หรือเปล่า เขาบอกว่า Secret เนี่ย มันจะมีมือมาให้เพิ่มนะสองคู่แล้วก็มีกระเป๋ามัง backpack แค่นี้เหรอ อืม น่าจะประมาณนี้ อ่ะ มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่าฮึบซึบซึบดูการ์ดนี่แหละง่ายสุดแล้วฟึบถุงเดียว คู่มือ แล้วก็การ์ดอยู่นี่ตึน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 สไปเดอร์แมน Peter Parker น่าจะธรรมดานี่ไงมันมีตัว Spider Sense อยู่อ่ะฮะ ไม่ได้ Secret นะจ๊ะ ปุชเรียบร้อยครับผมกับ Peter Parker Spider-Man Classic นะครับ น้ำเงินตัดแดงนะเหมือนกันที่ตัวที่หน้ากากที่หัวเนี่ยก็จะมี texture ลาย Spider Web มา มีมือให้เปลี่ยนมา สอง คู่ครับกำกับปล่อยเว็บนะครับ แบบนี้ก็ผมก็ใส่สลับกันนะข้างละอันเพื่อที่จะเอามาใส่นี่เลยเอฟเฟกเหมือนกัน Spider Web ยิงฟรุฟตรงนี้ ได้แล้วก็มี Spider Sense มา อันนี้อารมณ์เหมือนที่คาดผมนะก็เขาให้เราใส่เข้าไปที่หัวอย่างนี้เลยใส่ๆก็จะเป็นเหมือนจืดฮะ something wrong เรียบร้อยแล้วครับผมทั้ง เก้า ตัวนะครับ จาก BLOKEES Marvel Spider-Man Galaxy Version ศูนย์ห้า นะครับแจ๋วเลยชุดนี้แฟนๆ Spider-Man น่าจะถูกใจกันผมก็ชอบนะ ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุด แอบชอบ Mysterio อ่ะ เออ เท่ดี แล้วก็ Doc Ock ให้ part สะใจดีนะเล่นสนุกดีนะครับ Spider-Man ก็เท่อะเออเหมือนอารมณ์เซตนี้แบบตัวร้ายมันว้าวอะ part มันเจ๋ง แล้วก็น่าจะมีคนสงสัยเหมือนผมอะทำไมไม่ให้ตัวร้ายมาให้ครบครบ Sinister Six หรือว่าแก๊ง Spider-Man ครบครบอะมันน่าจะมี ศูนย์หก ต่อออกนี่แหละ เขาก็อยากให้แบบว่าจัดก่อนเผื่อบางคนไม่ชอบตัวร้าย บางคนไม่ชอบสไปเดอร์แมนก็ขายแบบปนๆกันจะได้จัดทั้ง สอง ชุดนะยังมีใครอะเพนนีปาร์เกอร์มีสไปเดอร์นัวใช่ไหมตัวร้ายยังขาดใครอีกแซนแมนไรโนอะอะไรอย่างเงี้ยอีกหลายตัวเลย ก็รอดูนะ Galaxy Version ศูนย์หก ติดตามทาง Blokees Official เอาไว้ทุกช่องทางนะครับนะว่าเมื่อไหร่เขาจะมีสินค้าใหม่ออกมา เราจะได้เก็บสะสมกันนะเอามาเล่นกันสนุกสนุกได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืม great power come with great responsibility.